เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านในเช่นเคยนะผมวันนี้เรากลับอยู่ใน Minecraft Survival 2025 Season 2 part ที่ 31 กันแล้วนะครับผม ดูความเดิมจากตอนที่แล้วกันหน่อยนะครับผม ความเดิมจาก part ที่แล้วนะครับผมก็ได้ทำการสร้างบ้านต้นไม้นะครับผมนี่บ้านต้นไม้นะฮะใครที่ไม่ได้ดู part ที่แล้วก็กรุณาดูด้วยตรงนี้ ก็มันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากหรอกนะครับผม มันก็ประมาณนี้แหละนะครับ วันนี้เราจะมา มันเป็น part พิเศษนะ part นี้ วันนี้เราจะมาทดสอบนะครับผม เขาเรียกว่าไงนะ ทดสอบ ของ Add-on Action and Stuff กันนะครับผม ว่ามันมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ อัปเดตนี้เนาะ มันก็มีเยอะแหละ แต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตดูสรุปไปด้วยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าจำได้ไม่หมดเนาะ เดี๋ยว ค้างคาวมาจากไหน นี่แน่ แต่ใช้ขวานนี่ผมว่าเละอยู่เหมือนกันนะ มาจากไหนเนี่ย จู่ๆก็บินขึ้นมาเฉย หรือว่ามันมาจากตรงนี้อ่ะ โอ้โห ผมมองเห็นด้านล่างด้วยน่ะ ระยะมันไกลจัง อ่ะ มา อันดับแรกเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดคลิปดูแป๊บหนึ่งนะครับผมว่ามันมีสรุปอัปเดตอะไรบ้างนะครับ อ่ะ อันดับแรกเลยที่เราเห็นได้ชัดนะครับผมนั่นก็คือการ เดี๋ยวแป๊บนึง ท่าในการถือนะครับผม Ender Pearl นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมไปปาข้างนอกดีกว่า นี่ นะครับผม เมื่อเราปามันจะเป็นอย่างนี้ ว้าว อ่ะปาใหม่ปาใหม่ ว้าไปชิบเรียบร้อยนะครับผม แป๊บนึงนะฮะ สักครู่ Minecraft PE Action and Stuff 1.2 นะครับผม คือมันเพิ่งอัปเดตมาด้วยครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูใน Nether นะว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ อันดับถัดไปนะครับผม นั่นก็คือ เดี๋ยวผมขออนุญาตคราฟกรรไกรก่อนนะครับผม วิธีในการคราฟกรรไกรก็ต้องสอนไหมเนี่ย อ่ะสอนก็ได้นะครับผม ปิดสูตร ตอนนี้เริ่มเล่นเป็นแล้ว ที่ในการคราฟกรรไกรนะผมเขาให้เราทำการวางกรรไกรแนวเฉียงด้านไหนก็ได้นะครับผมสักอันหนึ่ง แล้วก็วางตรงกลางอีกหนึ่งอันนะครับผม นี่เราก็จะได้เป็นกรรไกร เชียแบบนี้นั่นเองนะครับผมเชียนะ ไม่ใช่ ไม่พูดดีกว่า <coughs> เดี๋ยว มันจะกลายเป็นคำหยาบนะครับผม เราจะได้กรรไกรมานะครับผม ซึ่งในเวอร์ชัน 1.1 คือมันจะถือแบบ น่าจะแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็ไม่ได้คราฟกรรไกรมาเลย แต่ในเวอร์ชันนี้นะครับผม นี่การถือแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตัดฉับ ฉับ แล้วก็ฉับนะครับผม เดี๋ยวค่อยเอาไปตัดเนาะ มี bamboo ด้วยเหรอ อ๋อ ลืมไปว่าเรามี bamboo เรายังไม่ได้ปลูกเลยเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอนอกเรื่องหน่อย อ๋อ นี่คือการถือบ้อง bamboo นะครับผม ไม่น่าใช่แหละ โอเค อ่ะ เรามาปลูก bamboo กันหน่อยนะครับผม ผมขออนุญาตปลูกไว้แถวๆนี้เลยนะ ปลูกเล่นๆไปก่อนครับผม โอเค ต้องดูใน trailer อ๋อ พวก Minecraft วิทย์นะครับผม พวก Minecraft วิทย์เนาะ วิทยาศาสตร์นะครับผม ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ มั่วแล้ว เพิ่มเสียงเกมก่อน เสียงเกมมันเบา มีท่าถือไข่มังกรไหม ผมไม่เคยเห็นว่ะ โอ้ย มีหลายอย่างเลยครับ ล่ะ ยังถือเหมือนเดิมอยู่นะครับผม เนาะ อันดับแรกนะ ผมหาไฟแช็กไม่เจอ อ่ะ คราฟใหม่ไปเลยถ้างั้น เมื่อหาไฟแช็กไม่เจอ ส่วนวิธีในการคราฟไฟแช็กนะครับผม ให้เราทำการวางเหล็กไว้จุดไหนก็ได้สักจุดหนึ่งนะครับผม แต่ว่าให้เหล็กมันอยู่ข้างบนนะ ใช่ไหมวะ <laughs> ใช่นะครับผม เราจะให้ทำการวาง flint and steel ไว้ด้านล่างนะครับ เราจะได้เป็น flint เอ้ย วาง flint ไว้นะครับผม เราจะได้เป็น flint and steel ซึ่งท่าในการถือก็ อย่าเพิ่งจุด <laughs> บ้านไฟไหม้แน่นอนดูทรงละ อย่า จุดข้างนอก ขี้เกียจซ่อมบ้านครับผม อ่ะ มานะครับผม ซึ่งเวลาเราจุดนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้ จะมีเสียงไฟแช็กด้วยนะครับ นี่ นี่ มันก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนกรรไกรนะฮะ มันจะตัดแบบนี้เลย ชึบ นะครับผม ชึบ ฉับ สวยนะสำหรับผมอะ โอ้ นี่เป็นท่าถือหญ้าครับผม เป็นเหมือนกระถางต้นไม้นะครับ แต่เราเก็บมาจากพื้น แล้วมันไปอยู่ในกระถางต้นไม้ได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โห แปลกจัง ส่วนในเนี้ย เก็บไว้นี่แล้วกัน เก็บไว้ในเนี้ย ต่อไปเอาเหล็กมาเพิ่มเติมนิดหน่อยครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการคราฟของนะฮะ อันนี้ต้องเปิดสูตรแล้วเพราะว่า มันคราฟช้า กล่องคราฟมาสัก2กล่องเลยนะครับผม ไม่คราฟเอามา1แล้วก็ทำเลย แล้วก็ทำอันนี้1นะครับผม แล้วก็ทำ hopper แล้วก็ทำ minecart with hopper โอเค แล้วก็ไปนอน เนี่ย มันต้องนอนไวอย่างนี้แหละครับผม ผมเป็นเด็กนอนไวนะครับผม มาหยอกหยอก ใครบอก ตอนนี้เช้าวันที่86แล้วนะครับผม ก็ใกล้100วันแล้ว ซึ่งท่าในการถือนะผมนี่แบบกระโดดยืมเปิดกล่องด้วย มีการเปิดกล่องกระดึบกระดึบกระดึบนะครับผม เดี๋ยวผมโดดจากที่สูงให้ดูแล้วกัน โอ้ย โดดจากตรงนี้ก็ได้นะครับผม กระโดด นี่กล่องมันจะเปิดแบบนี้นะครับผม ส่วน hopper มันก็จะเด้งดึงเด้งดึงนะครับผม เด้งปั๊บบึ้งดึงดึง แล้วก็ประมาณนี้นะครับผม ซึ่ง2อันนี้ก็เก็บไว้ในนี้เหมือนกันครับ ส่วนอันถัดไปคือ แปรงนะครับผม แปรงนี่ผมไม่รู้นะว่าอะไรยังไงเหมือนกัน เพราะว่า ไม่รู้ว่าแปรงมันคราฟยังไงนะ เอ๊ะ มีสูตรไหมเอ่ย แปรง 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 brush BRU นี่ brush นะครับผม ใช้ขนนก ใช้สติ๊ก แล้วก็ใช้ copper นะครับ ไม่น่าได้ทำ
จะมาอาบน้ำพร้อมกันหมดนี่เลยเหรอ ก็อากาศมันร้อนข้าเก็บที่นอนจนตัวเหนียวข้าก็อยากอาบน้ำบ้าง
อ๋อ ต่อไปนะครับผม เวลาเราถือเมล็ดซีดนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะขออนุญาตทดสอบแป๊บนึงนะ หาเมล็ดซีดกัน ขอเมล็ดสักอันหนึ่งเลยลูก ขอหน่อย ขอหน่อยเอ้ย อันนึง นะผม ถ้าในการถือเมล็ดซีดนี่มันจะเป็นเหมือนถุงเมล็ดไหม จะเป็นอย่างนั้นแหละนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวต้องไปคราฟจอบอีก โอ้ ชีวิต ไม่เป็นไรครับ จบเหล็กไว้ก็ได้ ไม่ต้องจอบเพชรหรอก เพราะว่าผมเอามาจำลองนะครับผม ไม่ได้แบบ ทำสวนจริงนะ ถ้าถือจอบก็เหมือนเดิมแหละครับผม ไม่มีอะไรเปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนแค่พวกแอนิเมชันอะไรเล็กๆน้อยๆไม่มากนะครับผม เวอร์ชัน 1.2 เนี่ย ซึ่งเวลาเราพรวนนะฮะ พรวนไป แล้วก็ทำการอย่างนี้เลย ซึ่งเวลาเรา เราหว่านเมล็ดลงไปเนี่ย มันก็เหมือนเดิมเนาะ ใช่ไหม
คุณหลวงเจ้าขาเจอคุณหลวงก็ดีแล้ว
ต่อไปนะครับผมคือเข็มทิศนาฬิกานะครับผม ซึ่งเข็มทิศกับนาฬิกาเนี่ย มันคือของแบบเขาเรียกยังไงวะ เป็นของที่แบบว่าผมไม่คิดจะใช้เลยนะ
แล้วก็ไม่คิดสั้นอีก
อ่ะ อันแรกเดี๋ยวผมเอา clock ก่อนแล้วกัน clock นะครับผม วิธีในการ craft clock นั่นก็คือใช้เหล็ก4เอ้ยไม่ใช่ใช้ทอง4หรือ stone 2เอาใหม่ เหล็กทอง4หรือ stone 1นะครับผม ทองเรามีอีกไหม ผมว่านะ พูดถึงฟาร์มทองก็ยังไม่ได้ทำลุย ไม่นานนั่นแหละครับผม ก็รู้ๆกันอยู่ว่า part ไหน คำว่าไม่นานของผมอะคือ ไกลๆนี้แหละ part หน้าหรือเปล่าเนาะไม่รู้ไม่ใบแล้วกัน สวัสดีในการ craft ของคืออย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ craft นาฬิกามาได้เลย แล้วก็ craft เข็มทิศครับผม ต่อไปนะ อย่าเพิ่ง ต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการ craft นะครับผมเป็น item frame นะครับผม ซึ่งวิธีในการ craft item frame เนี่ย
อะไรเนี่ยคนเฝ้าก็มีแต่เอาดอกไม้ของขวัญมาให้
ใช้ stick รอบข้างนะครับผม จำสูตรนี้ไว้นะครับผม stick รอบข้างหนังกลางนะครับผม
ก็ฉันไม่อยากให้หล่อนหรือฉันไปไหน
ซึ่ง stick รอบข้างหนังกลางที่ผมบอกเนี่ยก็คือ
ตอนนี้ต่อให้อยาก
วาง stick ไว้ข้างๆนะครับผม ส่วนหนังเนี่ยคือเอาไว้ตรงกลางนะครับผม คือหนังสัตว์นะหนังวัวแหละครับผม เราได้จากวัวนะ นี่เราทำได้1แล้วนะครับผม เราทำอีก เราจะได้ item frame มาแล้วนะครับ
นี่มันหาดเจ้าคะ
เดี๋ยวผมติดไว้ด้านบน ถ้าถือ item frame ก็เปลี่ยนครับผม นี่แบบ ห้อยป้ายอะประมาณนั้น วางไว้ตรงนี้เลย โอ้โห มองไม่เห็นด้วย ซึ่งท่าในการถือนาฬิกาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ถือว่าสวยนะ แล้วก็เข็มทิศก็เช่นกันนะครับ แปะไว้ คือเวลาแปะมันก็เหมือนเดิมนะครับผม
ไหนๆก็กลับมาได้แล้วงั้น
ไม่เป็นไรครับ
ฉันก็จะอยู่ที่นี่ มีความสุขกับบ้านหลังนี้
ต่อไปนะครับผม เป็นท่าในการถือแร่นะครับ เมื่อเราถือแร่ทองมันจะเป็นแบบเป็นก้อนเหลืองๆเลย ก้อนแบบสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยไหม
ขอบคุณนะเจ้าค่ะที่ยังอยู่ข้างๆทั้งๆที่ฉันทำให้คุณหลวง
เป็นอย่างนั้นแหละ นะครับผม ต่อไปนะผม ถ้าเป็น lapis หรอ lapis ยังเหมือนเดิมไหมเอ่ย อ๋อ lapis เป็นแบบ
แพ้
อะไรมันก้อนๆอยู่2 อันนะครับผม
ตอนนี้ฉันยอมแพ้แล้วล่ะเจ้าค่ะ
เหล็กล่ะ เหล็กก็เหมือนกันนะครับผม เหมือนทองเลย แค่ย้อมสีมา
เรามาเริ่มต้นใหม่กันนะเจ้าค่ะ
Redstone นะครับผมก็เป็นผงสีแดงๆนะครับผมมีออร่าด้วยนะครับ เพชรล่ะ โอ้โห มันก็คือเหมือน กรวยอะ นั่นแหละนะครับผม เหมือนกรวยเลย ส่วนมรกตเนี่ย เรามีอย่างเอ่ย เอ้ย ไปลงเหมืองมาแล้วนี่ใช่ไหมนี่มรกตนะครับผม
คุยเนี่ยไม่ได้คุยแค่เรื่องดินฟ้าอากาศหรือว่าอุดมการณ์อะไรแบบนั้นนะเจ้าค่ะ
ก็เป็นมรกตเลยนะครับผมแต่ว่ามีแบบ เห็นมีแสงเห็นไหม ดูดีๆนะครับผมนี่มันจะมีแบบ
ต้องคุยเรื่องที่คิดเหมือนกันชอบเหมือนกันแล้วก็เรียนรู้กันไปนะเจ้าค่ะ
วับวับวับอยู่นะครับ
มันอาจจะดูซับซ้อนหน่อยแต่ว่า
แล้วก็มี amethyst ด้วยนะครับผม แต่ว่า
มันก็มีความพิเศษอยู่นะเจ้าค่ะ
ยังไม่ได้ขุดเลยเนาะ amethyst เนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ช่างมันแล้วกันเนาะ
แล้วนี่คนพิเศษของบอลใช่หรือไม่ คนพิเศษหอมกันได้ใช่หรือไม่
อ่ะ ต่อไปนั่นก็คือที่เราเจอกันใน part ที่แล้วนะครับผม นั่นก็คือแสงออร่าในการ enchant นะครับผม ถ้าเราไม่ได้ enchant นะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม มันก็ไม่มีแสงอะไรเลยเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผม enchant ให้ดูเลยแล้วกัน <laughs> ถ้าอย่างนั้น enchant ได้เปล่าวะ เอาธนูแล้วกัน เออนะ ถือว่าทดสอบนะครับ อ่ะ อันนี้คือธนูแบบที่ enchant แล้วนะครับผม มันก็จะเป็นออร่าเหมือนกันเนาะ ซึ่งมันติด enchant เลยมั้ง โอ้โห นี่เขา buff เรื่อง enchant มาแน่เลยครับ หรือเปล่า หรือเปล่าวะเนี่ย อ๋อ ลืมดูถ่านครับผม ถ่านเวลาถือก็ คือคล้ายๆ lapis ครับผม ส่วน bone meal ก็ โอ้มันก็เปลี่ยนไปเกือบทุกอย่างแล้วถ้าอย่างนั้น ผมมีธนูที่แบบไม่ได้ enchant ไหมเอ่ย เอาเดี๋ยวนะ นี่ไฟแช็กนี่ ฟึบ ตาถั่ว ถ้าไม่มีก็ ถ้างั้นถอน enchant เลยกัน โอ้ enchant ดีมาก ไม่เป็นไร นะผม อ่ะ ตอนมันไม่มี enchant มันก็จะเป็นแบบปกตินี่เลยครับผม มันก็คือ ตามเคยแหละครับ มันคือโตโน่โง่ๆอันนึง นะครับผม
ที่ค้างในค่ำคืนนี้ อีพอ
นั่นแหละนะ จำไว้ว่ามันมีแสงออโรรานะครับผม แล้วก็ที่ดูในลีกนะ จะมีอันนั้นด้วยครับผม เป็นพ่อมดนะครับผม 750 แป๊บนึงนะ ก็มีอันนี้ด้วยครับผมเป็นซอมบี้นะครับผมซอมบี้กลางทะเลทรายนะครับผม คือมาตกตอนค่ำนะผมมันจะมีแบบการแปลงร่างนะครับผมเป็นตาสีแบบ สีเหลืองๆนะครับผมซึ่งผมไม่สามารถไปทดสอบให้ดูได้นะครับผมผมจะบอกตรงนี้เลยแล้วกันนะ
มากันเยอะใช่
แล้วก็พ่อมดที่ผมบอกนะครับผมซึ่งก็จะเป็นพ่อมดใหม่นะครับที่อยู่ใน add-on นี้นะครับผม มีโอกาส 10% ที่จะเจอนะครับ แล้วก็ สถานการณ์แล้วก็เหมือนปลาอันนั้นอะปลา snowball นะครับผมก็ลูกหิมะ ก็คล้ายๆกันนะครับผม เอาต่อไปนะครับผมเราจะต้องทำขวดขึ้นมานะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมไม่บอกแล้วดีกว่าเดี๋ยวผมพูดไปเลยนะครับผมก็คือแอนิเมชันการขวดนั่นแหละแล้วก็ ปลาไข่เช่นกันนะครับ Ender Pearl ก็ผมทดลองไปให้แล้วตอนต้นเลยนะครับ
ประจำ
แล้วก็พวก Wild Chance ที่ได้จากTrial Chamber นะครับผมก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับผม Snow Golem นะครับผมมีการปรับเปลี่ยนให้มีแอนิเมชันน่ารักขึ้นนะครับผมด้วยการปั้นหิมะนะครับให้เป็นรูปหัวใจนะครับ ซึ่งเวลาเขาอยู่กับเราก็จะมีการถอดหัวมาเล่นด้วยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวอีกไม่นานนี่แหละเดี๋ยวผมก็จะได้พาทุกคนไปดูนะครับว่ามันเป็นยังไง Warden นะครับผมมีสถานะในเขาเรียกมี แอนิเมชันในการเดินนะครับผมแล้วก็การวิ่งนะครับผมซึ่งการวิ่งคือเขาใช้ขาค้ำแล้วก็กระดึบกระดึบไปโอ้โห แล้วก็ การกินนะครับผมมีการปรับเปลี่ยนเนาะ ซึ่งการกินนี่ผมทดสอบให้เลยนะเพราะว่า ผมปรับไม่เป็นโหมด Peaceful อยู่คือ Peaceful มันก็กินได้แหละครับ อ่ะซึ่งเวลาถือก็จะเป็นอย่างเงี้ยเอากินเข้าไป อ่ะมันก็ นั่นแหละ นอนก่อน แล้วก็ปรับแอนิเมชันการดื่มน้ำยาด้วยนะครับ ส่วนเรื่องอาหารก็นั่นแหละครับเมื่อกี้เลย
ข้าพยายามไปบอกพวกขุนนางที่จะสัญญาจะช่วยคุณแม่ตามที่คุณแม่สั่งแล้วขอรับ แต่ไม่มีใคร
แล้วก็หมูมีหูนะครับผมหมูมีหูด้วยนะ
ตอนจะเอาอัดกับกูก็
แล้วก็พวกแกะอะไรที่มันนั่งอยู่บนเรือนะครับผมมันก็จะมีแบบ
ไม่ต้องห่วงนะขอรับ
แบบมองแบบน่าสงสารนะ นะครับผมแล้วก็แคคตัสนะครับผม กระบองเพชรนะครับผมมีดอกไม้ด้วยนะครับผมซึ่งไก่เวลาเราตีนะครับผม แล้วก็มีไก่เวลาเราตีมันจะมีเอฟเฟกต์ขนนกนะครับผม แล้วก็เวลาย่อเยอะๆมันก็จะมีหัวโยกหัวโยกนะครับผมแต่ว่าผม จะปิดคลิปแล้ว <laughs> เดี๋ยวคลิปนานเกิน
เป็นเช่นนี้
นะครับผม
เราทำอย่างไรกันดีเล่า
แล้วก็ถือเวลาถือระฆังนะครับผมพวกระฆังสตริงอะไรเงี้ยมันก็ขยับขยับไปมานะครับผม
ถ้าเราอยากจะแก้ข่าวชนะใสๆเนี่ย
แล้วก็ bundle นะครับผมถือไปโทเทมก็ 3D นะครับอ๋อคือมันเป็น 3D นะผมพูดผิด นั่นแหละนะครับผมคือ Action and Stuff เวอร์ชัน1.2 นะครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่า
หรือจะมีคนจงใจเล่นงานขอรับ
เวอร์ชันนี้นะเป็นเวอร์ชันที่แบบว่า สวยขึ้นมากอยู่เหมือนกันนะถึงแม้ว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างจากเดิมมากก็เถอะ แต่อย่างน้อยเราก็ได้ของ 3D มาหลายอย่างอยู่พอสมควรเลยเฉพาะ นี่กรรไกรนะครับผม
ที่ทำให้ข้าต้องมาอยู่อย่างนี้
ตัดได้ไหม
ก็หัวทอง
<laughs> ไม่ต้อง
มันได้ข่าวว่าพ่อ
โอเคนะครับผมก็เอาเป็นว่าในคลิปนี้ต้องจบไม่เพียงเท่านี้กันละกันนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม part หน้าก็อาจจะเป็นฟาร์มทองก็ได้นะลองเดากันมาดูเดี๋ยวก็รู้